ไปติดตามข่าวนี้กันต่อนะครับเขาบอกว่าชาวบ้านที่พัทลุงครับเขาพบจระเข้ในลำคลองสาธารณะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบล่าสุดเนี่ยมีรถแบ็คโฮนะครับตักเจ้าเออตักเจ้าตอจระเข้เนี่ยได้ขนาดกำลังดักวัชพืชในลำคลองโดยตักถูกบริเวณตัวแล้วก็จระเข้เนี่ยเสียชีวิตนะครับ จากกรณีที่นายอุดมสุวรรณจันทร์อายุ สี่สิบ ปีครับชาวบ้านในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงพบจระเข้ความยาว หนึ่ง เมตรอยู่ในคลองหลงขณะออกหาปลาจึงได้มีการแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านให้ทราบนะครับต่อมาเนี่ยนายอำเภอป่าบอนพร้อมด้วยประมงจังหวัดพัทลุงประมงอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันและปราบปรามประมงน้ำจืดพัทลุงได้ร่วมกันลงพื้นที่ตรวจสอบแต่ก็ไม่พบตัวโดยจากการตรวจสอบในพื้นที่หมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งนารีพบว่ามีฟาร์มเลี้ยงจระเข้สามฟาร์มด้วยกันรวมแล้วเนี่ยสองร้อยตัวซึ่งเจ้าของเองก็ยืนยันนะครับว่าจระเข้ในฟาร์มเนี่ยยังอยู่ครบทุกตัวส่วนการตรวจสอบบริเวณรอบฟาร์มไม่พบการชำรุดเสียหายสภาพบ่อก็ไม่มีร่องรอยการหลุดของจระเข้แต่อย่างใดพร้อมทั้งได้มีการเน้นย้ำไม่ให้ชาวบ้านลงหาปลาในคลองหลงโดยเด็ดขาดนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้ากันยายนที่ผ่านมา
ล่าสุดเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยชาวบ้านนะครับได้นำเรือและเครื่องมือในการจับจระเข้เข้าค้นหาอีกครั้งแต่ก็ยังไม่พบครับกระทั่งทางอบต.ทุ่งนารีได้นำรถแบ็คโฮเข้ามาตักผักตบชวาวัชพืชท่อนไม้ใหญ่ในคลองดังกล่าวแล้วก็นำอวนมาดักวางในคลองเพื่อป้องกันการหลบหนีของจระเข้นะครับขณะตักวัชพืชอยู่นั้นปรากฏว่าติดจระเข้มาหนึ่งตัวความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรโดยตักถูกที่บริเวณลำตัวได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาท่ามกลางความโล่งใจของชาวบ้านนะครับประมงจังหวัดพัทลุงก็เปิดเผยว่าจระเข้ตัวดังกล่าวอายุประมาณ สามถึงสี่ ปีครับและก็จะเร่งขยายผลว่ามาจากที่ไหนเบื้องต้นคาดว่ามาจากพื้นที่อื่นครับ
ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้อีกนะครับพบเห็นจระเข้ในลำคลองสาธารณะเนี่ยให้รีบแจ้งท้องถิ่นนะ
ครับ อืม
ท้องถิ่นจะได้มีการประสานไปยังประมงจังหวัดแล้วก็เข้าไปจับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยบางทีมันอันตรายต่อพี่น้องประชาชนนะเขามีการใช้ชีวิตอยู่ริมคลองอะไรเงี้ยออกหาปลา
ครับ อืม
บางทีจระเข้ก็อาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าบางทีเจอกันประชันหน้าเนี่ยอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับ